เริ่มจับเวลาการแข่งขันนะครับ8 นาที พัก1 นาที ก็เป็นทีมรวมมิตรลอดช่องนะครับที่ได้เคลียร์ลูกก่อนนะครับ ระวังฟาวกันด้วยนะครับระวังฟาว ลูกนี้เล่นเร็วนะครับสำหรับคนโสด3นะครับมาที่รวมมิตรลอดช่องก็ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับสำหรับบอลคู่นี้ ไม่มีตำแหน่งลงก็เป็นกรรมการนะครับกุศล มาในสนามกันต่อนะครับคนโสด3นะครับพบกับรวมมิตรลอดช่องลอดช่องรวมมิตรนะครับลูกนี้กระชากเสื้อเลือกลายกันไปนะครับห้ามเข้าจากด้านหลังนะครับพยายามอย่าเข้าจากด้านหลังนะครับ นี่เราเตือนกันก่อนนะครับเราเตือนกันก่อน ลูกนี้
มัดก็โดดมั้งมัด
ขอโทษกันด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการตั้งกำแพง5 เมตรนะครับฟังเสียงนกหวีดของกรรมการด้วยนะครับ5 เมตรนะครับ5 เมตร5 เมตร ไอ้นั้นประมาณสัก4 เมตรนะครับเหลืออีกถอยอีกนิดหนึ่งนะครับ ฟังเสียงนกหวีดด้วยนะครับรอฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการนะครับก็เป็นทีมรวมมิตรลอดช่องนะครับที่จะได้เตะลูกฟรีคิกลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับ ก็ยังคง0-0นะครับระหว่างคนโสด3นะครับกับทีมรวมมิตรลอดช่องนะครับ รวมมิตรลอดช่องเตะขึ้นมานะครับ มาในสนามกันต่อนะครับ ทีมรวมมิตรลอดช่องก็เตะขึ้นมานะครับ ใช้ความ ทักษะเฉพาะตัวนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กนะครับ มาที่คนโสด3นะครับคนโสด3ที่ผ่านมาก็เล่นได้ดีนะครับ มาที่คนโสด3อีกครั้งหนึ่งช่วงยาวขึ้นไปลูกนี้โอ้โห ติดขาเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกรรมการนะครับกรรมการทุกๆท่านนะครับที่ร่วมกัน ตัดสินในครั้งนี้นะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกัน ยังเล่นได้กันอยู่นะครับ ระวังฟาวกันด้วยนะครับ ก็ดึงเกมนะครับสำหรับทีมรวมมิตรลอดช่องให้ช้าลงนิดหน่อยนะครับเอาความแน่นอนนะครับ รวมมิตรลอดช่องก็ถือว่าเป็นทีมเต็งอีกทีมหนึ่งนะครับ ของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ลองส่องดูลูกนี้ ก็รวมมิตรลอดช่องนะครับก็จะได้เตะ คอร์เนอร์นะครับ รวมมิตรลอดช่องอีกครั้งหนึ่ง ไม่กงกรอบนะครับลูกนี้จากการทักทายของรวมมิตรลอดช่องลอดช่องรวมมิตร รับไปได้นะครับสำหรับนายประตู โอ้โหลองส่องดูลูกนี้ติดกันเอง มาที่รวมมิตรลอดช่องนะครับ มาที่รวมมิตรอีกครั้งหนึ่งรวมมิตรว่ายังไงลอง ติดคนโสดรวมมิตรอีกครั้งหนึ่ง คนโสดปล่อยให้ออกหลังไป ผ่านไปนาทีที่4นะครับ50นาทีที่5นะครับ เหลืออีก3นาทีนะครับสำหรับ ครึ่งแรก เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมืดเร็วนะครับ6 โมงนี้จะมืดแล้ว มาในสนามกันต่อนะครับ คนโสด3ยังได้อยู่ส่งต่อกันสั้นๆนะครับ เบียดเบียงไม่ได้นะครับลูกนี้สำหรับคนโสดอาศัยความแกร่งนะครับของทีม รวมมิตรนะครับเล่นกันสั้นๆเบาๆนะครับ มาที่รวมมิตร พยายามเล่นในแดนของตัวเองนะครับเอาความแน่นอนไว้ก่อนรวมมิตรขึ้นนำลูกนี้ลอง ซัดดูนะครับ ไม่กลมกรอบนะครับออก ติดคนโสดนะครับ คนโสดอีกครั้งหนึ่ง มาที่คนโสด3เดี๋ยว ดันขึ้นมาสูงนะครับสำหรับคนโสด3ห้ามเข้าจากด้านหลังนะครับ มาที่คนโสด3ลูกนี้ลองส่องดูโอ้โหเซฟไว้ได้นะครับสำหรับคนโสด3ลูกนี้จากการส่องของ ทีมรวมมิตรลอดช่อง มาที่รวมมิตรลอดช่องนะครับลูกนี้ รวมมิตรลอดช่องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มองหาเพื่อนลูกนี้ ไม่สามารถพลิกไปได้ รวมมิตรลอดช่อง เข้าสู่นาทีที่7นะครับเหลือนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรก มาที่คนโสด3คนโสด3ต่อบอลกันสั้นๆนะครับ เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนแฮนนะครับแฮนด์บอลลูกนี้ วางตรงจุดด้วยนะครับ5 เมตรนะครับ5 เมตร5 เมตร5 เมตรนะครับกำแพง5 เมตร5 เมตร5 เมตรนะครับ ลูกนี้โอ้โหส่องไม่ทันแล้วก็ไปกลับกลายเป็น โอ้โห จากเป็นรุกกลายจากกลายเป็นรับกลายเป็นรุกนะครับก็เป็นทีมรวมมิตรลอดช่องนะครับที่ออกขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับ8 นาทีพอดิบพอดีนะครับหมดเวลาขึ้นแรกนะครับ หมดแล้วนะครับหมดแล้ว